ถ้าเราไม่ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสิ่งที่เรารู้ว่าเราเสียแน่นอนเลยเนี่ยเสียปัญญาให้กับในวิธีคิดของฝรั่งแล้วก็เสียข้างโง่เสียเรื่อยๆเลยทำอะไรซื้อทุกอย่างเลยแล้วก็เสียความภูมิใจในความเป็นไทยแต่พอเราใช้นะครับเราจะโอ้โหหายโง่เลยนะหายโง่มีปัญญาแบบภูมิปัญญาไทยมากขึ้นแล้วพึ่งตัวเองมากขึ้นมันได้ความภูมิใจ
พลิกใจให้พอเพียงเพื่อสุขที่ยั่งยืน
ถึงใครๆไม่เคยจะรู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไป แต่ฉันคนหนึ่งที่ยอมเปิดใจ หมดหัวใจ
อาจารย์ค่ะถ้าพูดถึงวิธีการทำนาโยนเนี่ย เรื่องปัญหาเรื่องดินเนี่ยเราสามารถฤดูกาลหนึ่งเราสามารถทำได้กี่ครั้งอะคะอาจารย์
คืออย่างที่ผมทำขึ้นกับพันธุ์ข้าวอย่างข้าวพันธุ์นี้ชื่อพันธุ์หอมนิล
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถปลูกได้4 ครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปรับหนึ่งในนา
ค่ะ
เราเพาะข้าวไว้ 15-20 วัน
เออ
ทำให้ลดอายุข้าวในนาลงไป
ใช่
หลังจากที่เราเกี่ยวเสร็จเนี่ยเราก็ วิดน้ำใส่แล้วก็ย่ำทำเทือก
ค่ะ
โดยไม่เผาฟาง
อืม
นั้นดินเราก็จะไม่เสียด้วย
อืมเราแล้วการบำรุงดินมันต้องบำรุงอะไรยังไงไหมคะ
ครับ โดยการบำรุงดินต้องทำโดยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน
อืม
เช่นที่การที่เราไม่เผาฟางเนี่ยนะครับเราก็จะได้อินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นอันที่สอง
อ๋อ ฟางมันก็จะเป็น
ซึ่งเราเคยออกไปคราวที่แล้วก็คือการใช้แหนแดงในนาข้าว
ปุ๋ยอย่างดี อ๋อค่ะ
เราเกือบลืมไปเรื่องแหนแดงเนี่ยหลังจากโยนข้าวเสร็จเราก็เอาแหนแดงโยนตามไปด้วยเพราะนั้นมันก็จะได้
เออ ค่ะ อืม
ตัวตรึงไนโตรเจนจากอากาศจากแหนแดงซึ่งนี่เราก็แจกฟรีนะเรามีแหนแดงเกษตรกรที่มาศึกษาดูงานเราก็จะแจกแหนแดงไป
อืม อืม เราสามารถเขาเอาสามารถเอาไปเพาะได้
เอาไปเพาะขยายแล้วก็ไปใส่ในนาเลยนะครับเหมือนนาปูพรมเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อาจารย์ขาแล้วทางรอดอีกทางหนึ่งที่เราจะประสบที่เราได้เจอปัญหาภาวะวิกฤตแบบนี้มาหนักๆเนี่ยทางรอดอีกทางหนึ่งที่อาจารย์มองว่าเราจะสามารถทำให้พวกเราเนี่ย พี่น้องของพวกเราเนี่ยอยู่กันได้อย่างมีความสุขอยู่กันได้แบบยั่งยืนคือเราต้องหันไปพึ่งพาแนวคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อาจารย์มีอะไรจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรบ้างไหมคะ
คือเราคงไม่ได้กินข้าวอย่างเดียวนะเวลาเราทานอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยเราก็คงไม่ได้ตักข้าวเปล่ากิน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ยังมีอาหารมีผักมีอะไรต่างๆอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางที่เราจะพึ่งพาตัวเองในภาวะวิกฤตตรงนี้เราต้องลดรายจ่ายลง
อืม อืม
โดยการพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมอยากจะ นำเสนอเรื่องง่ายๆ
อืม
ที่พี่น้องเกษตรกรลงทุน100 กว่าบาท
อืม
สามารถทำเองได้ไม่ว่าการทำถั่วงอกแบบคอนโด
ถั่วงอกแบบคอนโด
และไม่ต้องรดน้ำฮะ
อืม
เรามีก๊อกน้ำแล้วมันจะรดน้ำอัตโนมัติตัวนี้ประดิษฐ์เองนะเรื่องนี้วิศวกรทำได้
ประดิษฐ์เองอีกแล้ว <laughs> เยี่ยมมากค่ะ ค่ะ
อันที่สองเรามีโรงเรือนเห็ดให้ดู
ค่ะ ค่ะ
เห็นแล้วจะบอกโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้แล้วราคาถูกขนาดนี้ไม่ต้องไปสร้างโรงเรือนเป็นพันเป็นหมื่นโรงเรือนเรานี่หลักแค่ประมาณ100
อืม ค่ะ
บาท
อืม
สามารถทำเห็ดเก็บกินได้ 3-4 เดือน
ค่ะ
เราก็ลดรายจ่ายลงไปอันที่3ในการประกอบอาหารเวลาทำกับข้าวเอาถั่วงอกเอาเห็ดมาทำกับข้าวต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อแก๊ส LPG อีก เรามีโอ่งแค่ใบเดียว
โอ้ อืม
โอ่งที่ใส่น้ำฝนเนี่ยนะครับ
ประดิษฐ์เองเหมือนกัน
ประดิษฐ์เองขึ้นมาประยุกต์ขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะทำกับข้าวหุงข้าวไม่ต้องใช้แก๊ส
อืมค่ะ อ๋อ
LPG ถังละ315 กิโลเนี่ยไม่ต้องใช้เลย
ค่ะ
ซึ่งวิธีเพาะนี่ง่ายแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราเดี๋ยวเราจะดูว่าเราไม่ต้องรดน้ำมันเรามีวิธีรดน้ำอัตโนมัติ เริ่มต้นขั้นตอนแรกก่อน
อืมประยุกต์เครื่องมือใช่ไหมคะ
ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องมีเม็ดถั่วเขียว
ค่ะ
ซึ่งเม็ดถั่วเขียวเนี่ยเราจะต้องแช่น้ำไว้ประมาณ8ชั่วโมง
อืม
นี่คือเราแช่ไว้แล้ว8ชั่วโมง
ค่ะ
เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องมีอีก2อย่างก็คือ มีตะแกรงตะแกรงนี้เป็นตะแกรงพลาสติก
อ๋อ
มีรูประมาณ1มิล
ค่ะ
แล้วก็มีกระสอบป่าน
อืม
ซึ่งตัดให้มีขนาดเท่ากับถัง เสร็จแล้วเราก็เอากระสอบวางข้างล่างแล้วตะแกรงวางข้างบน
นี่เขาเรียกถั่วงอกคอนโดเหรอคะ
ถั่วงอกคอนโดเป็นชั้นๆแล้วก็เอาถั่วที่เราแช่น้ำไว้8ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มาวางเกลี่ย
เกลี่ยเข้าไปอีก
ประมาณ2เมล็ดซ้อนกันโดยประมาณนะฮะ
ค่ะ
แบบนี้นะฮะ
อาจารย์คะเท่าที่แป้นรู้มาก็คือว่าถั่วงอกเนี่ยมันจะชอบน้ำมาก
ใช่มันต้องรดน้ำทุก2 ชั่วโมง
ใช่ไหมคะ
เราทำแบบนี้ทั้งหมด5ชั้น
ค่ะ
แล้วชั้นบนสุดก็เอากระสอบปิดอีก2แผ่นเพื่อรักษาความชุ่มชื้นไว้ซึ่งการเพาะถั่วงอกในใช้น้ำประมาณ100
อืม
ลิตรต่อการเพาะถั่วงอก1ถังก็เป็นเงินประมาณ50 สตางค์
อืม
จริงๆเราก็จะใส่น้ำให้มันหยดประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยลดครั้งหนึ่ง
อืม
อันนี้เราก็จะเปิดให้ดูไวๆก่อนนะว่ามันจะลดยังไง
ค่ะ
โดยไม่ต้องใช้พลังงานจากปั๊มจากอะไรเลยนะครับใช่ครับเราไม่ต้องคอยเฝ้าเนี่ยมันก็จะลดอย่างนี้ครับ
คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้กลั่นกรองมาเนิ่นนาน
โอ้โหข้างในมีเห็ด
ข้างในจะมีเห็ด
โอ้โห
ตัวนี้ลงทุนประมาณค่าวงเขาเรียกว่าวงส้วมก็ได้หรือว่าวง
ลงส้วมลงส้วม
ท่อคอนกรีตก็ได้นะฮะ
ลงส้วม
ซึ่งมีความหนาประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะฮะลูกประมาณ100
ค่ะ
บาท
อืม
เราสามารถเอาก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมอะไรต่างๆเนี่ยมาวางเรียงไว้
อืม
ได้ประมาณ60 ก้อน
ค่ะ
แล้วก็เก็บผลผลิตตัวนี้ไปทานได้ประมาณ 3-4 เดือนกว่าจะหมดรุ่นเนี่ยนะฮะมันก็จะออกสลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆประมาณ4 เดือนแต่ตัวนี้ลงทุนแค่100 เดียวนะฮะ
อืม อืม มันก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
แล้ววางไว้ข้างๆบ้านติดฝาผนังแล้วก็รดน้ำมาแล้วสัก 1-2 ครั้งตอนเช้ากับตอนเย็นครับ
1 ถึง 2 ครั้ง อาจารย์ขาปกติที่บ้านเคยเห็นนะบ่อแก๊สชีวภาพที่เขาทำกันนะปกติเขาจะใช้ขี้หมูขี้วัว
ฮะ ฮะ
ขี้อะไรก็ตามเนี่ยแม้กระทั่งขี้คนยังทำได้เลยนะอาจารย์นะแต่ของอาจารย์ไม่ได้เลี้ยงสัตว์แถวนี้เลยอ่ะ
ใช่ ไม่ได้เลี้ยงสัตว์เราใช้เศษอาหารที่เราเหลือในครัวเราเนี่ยทานอาหารเสร็จแล้วก็เหลือเนี่ย
อ๋อ มันได้เหมือนกันเหรอคะ
นี่คือเศษผักเศษอาหารที่เราประกอบอาหารอยู่นะฮะ
อืม
เหลือจากการประกอบอาหารเราก็เอามาเก็บรวบรวมไว้
ที่เรากินเหลืออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น
อันนี้เราสามารถอยู่กันได้แบบพอเพียงพึ่งพาตนเองได้เลย
ครับ ก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ใช่
ครับ
อาจารย์ขาพูดถึงเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ยเนาะบางคนเนี่ยก็นึกไปถึงเรื่องของแบบโอ้ยปู่ย่าตายายเราทำเราเด็กรุ่นใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆเราไม่อยากทำแล้วมันร้อนมันเหนื่อยไม่เห็นจะมีอะไรเลยจะทำไปทำไมอาจารย์มีความคิดตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คือผมมองว่า จากนี้ต่อไปเนี่ยอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญไอ้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตมือถือ
อืม ค่ะ
เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเนี่ยต่อไปจะเป็นเรื่องล้าสมัยเพราะว่าประชากรโลกนี่จะมากขึ้น
แล้ว
ความต้องการอาหารก็ต้องการมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พืชพื้นที่โลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นทะเลทรายมากขึ้นเนื่องจากภาวะโลกร้อน แล้วก็มาเป็นที่อยู่อาศัย
อืม
เป็นพืชพลังงานหมดเพราะฉะนั้นคนที่ปลูกอาหารผมอยากจะบอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องหันใส่ใจมาทำเกษตรนะฮะเพราะว่ามันเป็นของที่กินได้
อืม
คอมพิวเตอร์อาหารนี้ถือว่าใครๆก็ทำได้ทุกวันนี้นะ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตมือถือทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำเกษตรเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเทรนด์ใหม่คืออนาคตของมนุษยชาติและควรจะเป็นอาหารที่ปลอดสารเคมีด้วยเป็นเกษตรอินทรีย์แบบนี้เป็นที่ต้องการของตลาด
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
อย่างยิ่ง
อืม
ฮะ
แหมเรียกว่าคมจริงๆเลยนะคะก็อย่างที่อาจารย์เชาว์วัชบอกค่ะว่าร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำนะคะถ้าหากว่าเราทุกคนนะคะลองลงมือปฏิบัติกันจริงๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นทางเลือกทางรอดของ ภาวะยุคนี้จริงๆเลยล่ะค่ะนี่แหละค่ะคือปราชญ์เดินดินของเราในวันนี้นะคะอาจารย์เชาว์วัชหนูทองค่ะเกษตรกรวิศวกรแห่งอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีค่ะ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรากินต่อกิน
ครับ
อย่างเดียวเลยนะอาจารย์นะ
ครับ
เกี่ยวเธอนะแน่เกี่ยวโอ้โหอาจารย์ค่ะเขากำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่เลย
ครับ ข้าวกำลังพอดีที่จะเกี่ยวเลยครับ
โอ้โหข้าวพันกำลังเกี่ยวเลย
เขาเป็นใคร
ได้เลยอาจารย์ค่ะขออนุญาตลงไปช่วยเกี่ยวได้ไหมคะ
ไม่เคยจะรู้
เดี๋ยวมาช่วยกันเกี่ยวเลยครับ
เขามองดู
นั่น
เดี๋ยวจอดรถไว้
ฉันธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ย
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ออกมา
คะ
นั้นแสนจะธรรมดา
อาจารย์คะ พูดถึงเรื่องของเอ๊ะเดี๋ยวนะ เรายังไม่พูด โอเค
ถึงใครๆไม่เคยจะรู้
แล้วก็มีกระสอบป่าน ซึ่งตัดให้มีขนาดเท่ากับถัง
ไม่เคยดูให้ลึกลงไป
เสร็จแล้วเราก็ เอากระสอบวางข้างล่างแล้วตะแกรงวางข้างบน
แต่ฉันคนหนึ่งที่ยอมเปิด
นี่เขาเรียกถั่วงอกคอนโดเหรอคะ
ถั่วงอกคอนโดเป็นชั้นๆแล้วก็เอาถั่วที่เราแช่น้ำไว้8
ใจ
ชั่วโมงเนี่ย
หมดหัวใจ
มาวางเกลี่ย
เกลี่ยเข้าไปอีก
ประมาณ2เมล็ดซ้อนกันโดยประมาณ